อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะสนทนาภาษาอาหรับสำหรับการท่องเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเรายกมาให้ทั้งหมดสี่คำด้วยกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูอันแรกกันเลยนะคะอ่าข้อแรกนะคะอ่านว่าไซยารอห์กะบีรอนะคะไซยารอห์กะบีรอนะคะแปลว่ารถยนต์ใหญ่ๆสักคันหนึ่งอ่ารถยนต์คันใหญ่หนึ่งคันนั่นเองอ่ะต่อมานะคะข้อที่สองนะคะอ่านว่าไซยารอห์ซาบูรนะคะไซยารอห์ซาบูรนะคะแปลว่ารถสปอร์ตสักคันหนึ่งอ่ารถสปอร์ตคันหนึ่ง นั่นเองนะคะอ่ะต่อมาคำที่สามนะคะอ่านว่าอูรีดูฮานะคะอูรีดูฮานะคะอูรีดูฮานะคะแปลว่าฉันต้องการมันนะคะอาจจะหมายถึงต้องการรถนั่นแหละอ่านะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะอ่านว่าลิมุดดายอมนะคะลิมุดดายอมนะคะแปลว่าสักวันหนึ่งนะคะก็คือหนึ่งวันนั่นแหละอ่าเราจะบอกว่าหนึ่งวันก็ได้ ลิมุดดายอมนะคะหนึ่งวันนั่นเอง อ่านะคะเดี๋ยวเรามาอ่านทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งนะคะไซยารอกาบีรอเนี่ยแปลว่ารถยนต์ใหญ่ๆสักคันหนึ่งข้อที่สองนะคะไซยารอซาบูรนะคะคือรถสปอร์ตหนึ่งคันข้อที่สามนะคะอูรีดูฮาฉันต้องการมันสมมุติว่า อ่าอ่ามีคนเขาบอกว่าสนใจที่จะเช่ารถสปอร์ตไหมแล้วก็บอกว่าอูรีดูฮาฉันต้องการมันนะต้องการที่จะเช่านะอะไรแบบนี้ข้อที่สี่นะคะก็คืออย่างเช่นเขาจะถามว่าแล้วต้องการจะเช่ากี่วันล่ะอ่าสมมติเราจะบอกว่าเช่าแค่วันหนึ่งพอเราก็จะบอกเขาว่าลิมุดดายอมนะคะก็คือหนึ่งวันนะคะ สักหนึ่งวันนั่นเอง นะคะ <coughs> อ่านี่นะคะ นะคะอูรีตะจีรนะคะแปลว่าผมอยากจะเช่าอ่าสมมุติเราจะบอกว่าอูรีตะจีรไซยารอกะบีรอผมอยากจะเช่ารถยนต์ใหญ่ๆสักคันนึงหรือเราจะพูดว่าอูรีตะอูรีตะจีร ไซยารอซาบูรนะคะก็คือผมเนี่ยต้องการที่จะเช่ารถสปอร์ตสักวันหนึ่ง นะคะ หรือว่าเราจะบอกว่า อูริตะจีรนะคะอูริตะจีร ไซยารอซอกีรอลิมุดดะยอมนะคะก็คือว่าผมเนี่ยอยากจะเช่ารถยนต์เล็กๆสักอันหนึ่งนะคะหนึ่งวันนะคะเป็นเวลาหนึ่งวันนั่นเองค่ะจบไปแล้วนะคะกับการเรียนในวันนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์